เมื่อช่วง 10 โมงเช้าที่ผ่านมานะครับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ไปเป็นประธานเปิดการประชุมที่มีชื่อว่ายุทธศาสตร์ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันครับร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆโดยนายกรัฐมนตรียืนยันนะครับว่านโยบายเรื่องของการต่อต้านการคอร์รัปชันนั้นเป็นนโยบายเร่งด่วนและสำคัญของรัฐบาลโดยจะดำเนินการ 4 แผนงานที่เป็นเชิงรุกอย่างแรกครับก็คือการปลูกจิตสำนึกและสร้างการตระหนักเรียนรู้โดยสร้างข้าราชการไทยไร้ทุจริตพร้อมกับมอบรางวัลให้กับข้าราชการที่มีความซื่อสัตย์สุจริตและมีผลงานด้านการต่อต้านการคอร์รัปชัน อย่างที่2ครับคือการพัฒนาองค์กรส่งเสริมให้ส่วนราชการจัดทำข้อเสนอการเปลี่ยนแปลงเพื่อความโปร่งใสในการปฏิบัติราชการของตนเองปรับปรุงกระบวนการหลักที่มีความเสี่ยงต่อการทุจริตคอร์รัปชันผ่านการเรียนรู้จากการปฏิบัติการจริง อย่างที่3คือการตรวจสอบและเฝ้าระวังเชิงรุกโดยการจัดตั้งศูนย์ต่อต้านการคอร์รัปชันในการรับแจ้งเบาะแสรับเรื่องร้องเรียนป้องกันและก็ปราบปรามการเชื่อมโยงการรายงานทั้งหมดเอาไว้ที่ศูนย์นี้นะครับภายใต้บัญชาการของนายกรัฐมนตรีซึ่งมีการตั้งสายด่วนขึ้นมาสำหรับรับเรื่องร้องเรียนด้วย 1206 นะครับทวนนะครับ 1206 เพื่อเป็นการรับแจ้งเบาะแสโดยเฉพาะเรื่องของการซื้อขายตำแหน่งเพราะถือว่าเป็นบ่อเกิดการทุจริตคอร์รัปชันและแผนการสุดท้ายครับคือการปราบปรามอย่างจริงจังแล้วก็การลงโทษที่เข้มงวดโดยจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องควบคู่ไปกับการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับองค์กรดีเด่นในการปราบปรามเรื่องนี้ นายกบอกนะครับว่าหลังจากนั้น1เดือนเนี่ยแต่ละหน่วยงานต้องนำข้อเสนอการเปลี่ยนแปลงส่งให้กับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อที่จะพิจารณาอนุมัติดำเนินการต่อไปพร้อมกับมอบเงินทุนสนับสนุนในข้อเสนอที่ผ่านการเห็นชอบแล้วภายใต้แนวคิดว่า1หน่วยงาน1ข้อเสนอการเปลี่ยนแปลงเพื่อสร้างความโปร่งใสในการปฏิบัติราชการนะครับก็จะทำให้ทั้ง159ส่วนราชการรวมแล้วมีนวัตกรรม235นวัตกรรมเนี่ยเป็นนวัตกรรมความโปร่งใสจะเริ่มต้นจากภายในหน่วยงานเองก่อนแล้วก็ขยายผลของความสำเร็จไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนต่อไปนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะสามารถทำได้จริงอย่างแผนที่มีการวางไว้เอาไว้หรือเปล่ากับยุทธศาสตร์ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันของรัฐบาลแล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนครับ ไปดูความคืบหน้ากันบ้างนะครับช่วงนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าจะเข้าสู่ช่วงหน้าฝนแล้วหลายๆพื้นที่เองฝนก็ตกลงมาพอสมควรเพราะฉะนั้นต้องไปดูความคืบหน้าในการก่อสร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วมโดยเฉพาะในพื้นที่ของนิคมอุตสาหกรรมแต่ละแห่งนะครับ ทางรองผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยครับคุณสมคิดแท่นวัฒนกุลบอกนะครับว่าตอนนี้การสร้างเขื่อนแล้วก็แนวป้องกันน้ำท่วมใน6นิคมอุตสาหกรรมของกนอ.ไม่ว่าจะเป็นที่บางชันบางพลีบางปูลาดกระบังสมุทรสาครแล้วก็พิจิตรการออกแบบเขื่อนกั้นน้ำจะแล้วเสร็จในวันที่ 31 พฤษภาคมและจะดำเนินการจัดซื้อจัดสร้างก่อนมีการก่อสร้างแล้วเสร็จตามแผนงานก็คือภายในเดือนสิงหาคมนี้ครับ เงินกู้สนับสนุน 2 ใน 3 ของมูลค่าการก่อสร้างจากภาครัฐที่จะส่งผ่านมาจากกระทรวงอุตสาหกรรมทางสำนักงบประมาณยืนยันแล้วว่าไม่จำเป็นต้องผ่านระบบราชการปกติครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะทำให้การเบิกจ่ายงบประมาณมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นโดยงบประมาณที่จะใช้ในการลงทุนสร้างเขื่อนทั้ง 6 แห่งจะอยู่ที่ 5,300 ล้านบาทก็จะกู้ผ่านธนาคารออมสินที่ตอนนี้รอการเคาะราคากลางเพื่อสร้างคันกั้นน้ำจากคณะรัฐมนตรีอยู่นะครับ พูดถึงเรื่องของน้ำนะคุณผู้ชมครับมีอีกหนึ่งหน่วยงานนะครับซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเพราะว่าเขาดูแลเขื่อนอยู่แล้วแน่นอนนะครับว่าเรื่องของเขื่อนนี้ก็จะดูว่าปริมาณน้ำที่ควรจะปล่อยมาสู่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนสู่พื้นที่ทางการเกษตรสู่แหล่งน้ำตามธรรมชาติควรจะมากควรจะน้อยอย่างไรยิ่งเฉพาะช่วงนี้เห็นฝนตกหนักๆก็ปรากฏว่าทางกฟผ.ครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยยืนยันนะครับว่าปัจจุบันสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำของกฟผ.มีปริมาณน้ำทั้งหมดร้อยละ 56 ของความจุครับก็มากกว่าปีที่แล้วในช่วงเดียวกันเพียงแค่ร้อยละ 1 หรือว่า 1% เท่านั้นก็คือสัก 480 ล้านลูกบาศก์เมตรโดยอ่างเก็บน้ำในภาคเหนือนะครับก็คือเขื่อนภูมิพลกับเขื่อนสิริกิติ์เดิมมีปริมาณน้ำมากกว่าปีที่แล้วโดยตลอดนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้เริ่มมีปริมาณน้ำในอ่างน้อยกว่าปีที่แล้วเพราะว่ามีการระบายน้ำออกมาทำนาปีอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นตัวเลขก็ไม่น่าวิตกกังวลและทางกฟผ.ก็ยืนยันนะครับว่าจะประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดูแลปริมาณน้ำที่จะมีการระบายให้พอเหมาะพอควรทั้งต่อการทำการเกษตรรวมถึงป้องกันปัญหาน้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยครับ ไปดูเรื่องของกิจการโทรคมนาคมกันบ้างนะครับหลังจากช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับทางคณะอนุกรรมการ 3G ได้มีการเคาะหลักเกณฑ์และก็วิธีการในการประมูลใบอนุญาต 2.1 กิกะเฮิรตซ์เพื่อที่จะให้บรรดาโอเปอเรเตอร์ทั้งหลายสามารถนำไปใช้ในการประกอบกิจการที่เกี่ยวข้องกับ 3G ได้โดยวิธีการก็จะมีการแบ่งคลื่นทั้งหมด 45 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยเป็น 9 ล็อตด้วยกันล็อตละ 5 เมกะเฮิรตซ์นะครับและก็มีการกำหนดเพดานสูงสุดเอาไว้ว่า1ใบอนุญาตที่จะได้ไปเนี่ยต่อ 1 ผู้ประกอบการจะได้ไม่เกิน 20 เมกะเฮิรตซ์หรือว่า 4 ล็อตเท่านั้น เมื่อช่วงเช้าครับผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์ทางอดีตคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากทช.อาจารย์สุธรรมอยู่ในธรรมนะครับอาจารย์ก็แสดงความเป็นห่วงนะครับว่าหลักเกณฑ์ที่มีการเคาะออกมาเนี่ยสุดท้ายครับจะทำให้การแข่งขันลดลงไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างที่ทางกสทช.ตั้งใจเอาไว้และที่สำคัญผู้ประกอบการที่จะได้ใบอนุญาตไปหรือว่าเข้าร่วมการประมูลก็คงจะมีเพียงแค่ไม่กี่รายและก็คงหนีไม่พ้นเจ้าเดิมๆนะครับที่มีอยู่แล้วในตลาดก็คือ3รายใหญ่เพราะว่าแต่ละเจ้านั้นก็อยากจะได้จำนวนของคลื่นมากที่สุดก็คือ 20 เมกะเฮิรตซ์เพราะฉะนั้นสุดท้ายก็จะกลายเป็น 20 20 แล้วก็ 5 ก็เหลือเพียงแค่ 3 รายเท่านั้นเองแล้วอาจารย์สุธรรมมองด้วยนะครับว่าการกำหนดเพดานเอาไว้ที่ 20 เมกะเฮิรตซ์ต่อรายสูงสุดเนี่ยมากเกินไปเพราะความจริงยุคกทช.มีการคำนวณมาแล้วว่า 15 เมกะเฮิรตซ์ก็น่าจะเพียงพอกับการให้บริการในประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยทั้งประเทศไม่ได้ใช้เรื่องของ Data หรือว่าการรับข้อมูลผ่านทางโทรศัพท์ทั้งหมดแต่ว่ายังคงเป็นการใช้ Voice เป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นแค่ 15 เมกะเฮิรตซ์ก็น่าจะเพียงพอ ลองฟังเสียงกันดูครับจากอาจารย์สุธรรมอยู่ในธรรมอดีตกทช.
ในท้ายที่สุดก็คงจะเหลืออยู่ไม่กี่รายนะครับเพราะว่าถ้า อยู่ดีๆไป cap ที่ 20 เนี่ยมันก็จะเหลืออยู่ไม่กี่รายเพราะทุกคนก็อยากจะได้ ขึ้นความถี่ไปทั้งๆที่จริงๆแล้วเราเคยคำนวณว่า ไม่เกิน 15แล้วครับพอกับการบริการ ถ้าให้เกินไปถึง 20 เนี่ยมันอาจจะกลายเป็นว่าเขาเอาเขาเรียก spectrum hoarding ภาษาอังกฤษ
คืออะไรฮะ
ภาษาไทยก็คือเอาไปกัก เพราะว่าถ้าผมซื้อมาแล้ว 15 ผมบวกอีก 5 คนอื่นก็ไม่ได้ใช้ 5 แต่ผมได้เต็ม 15 เขาใช้บริการจริงๆจริงๆแล้วในโลกปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ใช้ถึง 15 หรอกนะครับ
ครับ
อันที่ 1 อันที่ 2 ในอนาคตก็จะมีคลื่นอื่นเข้ามาอีก ในหลายประเทศเนี่ยเขาใช้คลื่น 2G 3G 4G รวมกัน
ครับ
ถ้ามี spectrum cap จริงเนี่ยหลายประเทศเขาไม่ได้ cap ที่ band เดียว ถ้าจะมี spectrum cap ต้อง cap ที่ทุก band 1 firm มีคลื่นทั้งหมดไม่เกินเท่านี้
ครับ
หมายความว่าจะทำให้มีผู้ให้บริการเพิ่มมากขึ้นที่เป็นรายใหม่
ซึ่งทางกสทช.อย่างพันเอกเศรษฐพงษ์มณิสุวรรณเองก็บอกเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้จะกำลังมีการพิจารณาเพื่อที่จะกำหนดล็อกเอาไว้อีกชั้นหนึ่งว่าเอาละมีการประมูลครั้งนี้คลื่น 2.1 ท่านได้ไปกี่เมกะเฮิรตซ์แล้วการประมูลครั้งหน้าถ้าเกิดเป็นคลื่น 900 หรือว่า 1,800 ซึ่งอาจจะมีการนำมาใช้ทำเป็น 4G เนี่ยก็จะต้องได้ลดน้อยลงถ้าเกิดว่าได้ครั้งแรกมากครั้ง2ก็ควรจะได้น้อยก็จะกำหนดเป็น spectrum cap ออกมาอย่างที่อาจารย์สุธรรมว่าเอาไว้นะครับ ปิดท้ายครับดูบรรยากาศการลงทุนในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมากันบ้างก็ถือว่าช่วงนี้บรรยากาศไม่น่าจะลงทุนสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าหุ้นย่อตัวลงมาอย่างหนักตามทิศทางของตลาดหุ้นทั่วโลกแม้จะมีบางช่วงบางวันสามารถที่จะ rebound กลับขึ้นไปได้ทางเทคนิคนะครับ วันนี้ตอนเปิดตลาดเนี่ยหุ้นไทยลงมาแรงครับประมาณ15จุดแล้วมีบางช่วงสามารถพลิกกลับมาได้แต่ว่าสุดท้ายจริงๆปิดตลาดครึ่งเช้าก็ลดลงมาครับ 23.82 จุดปรากฏว่าหลุดระดับ 1,150 จุดด้วยเพราะปิดครึ่งเช้าไปที่ 1,149.74 จุดมูลค่าการซื้อขาย 13,424 ล้านบาทปัจจัยหลักยังคงอยู่ที่ยุโรปนะครับสำหรับข่าวร้ายที่มีออกมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรีซที่ต้องรอดูว่าการเลือกตั้งครั้งหน้า 17 มิถุนายนเนี่ยเพราะว่าเขาไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ผลออกมาจะเป็นยังไงรวมถึงสเปนเองก็น่าเป็นห่วงครับมูดี้เตรียมจะปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือและก็กระแสที่มีการถอนเงินฝากจากบรรดาธนาคารของเขา ด้านค่าเงินบาทช่วงเช้าวันนี้เปิดตลาดมานะครับ31บาท45สตางค์ถึง47สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐก็อ่อนค่าลงจากปิดตลาดเมื่อวานนี้31บาท40สตางค์ถึง42สตางค์ต่อ1ดอลลาร์สหรัฐราคาน้ำมันนะครับเมื่อคืนนี้ในไนเมกย่อตัวลง25เซนต์ปิดตลาด92ดอลลาร์สหรัฐ56เซนต์ต่อบาร์เรลส่วนราคาทองคำเองนะครับในตลาดโลกฟื้นตัวได้ค่อนข้างจะแรงนะครับส่งผลทำให้ตลาดของบ้านเราในช่วงเช้าเนี่ยเปิดตลาดบวกขึ้นมาถึง400บาทแต่ว่าไปๆมาๆเริ่มที่จะย่อตัวลงมาแล้วครับโดยทองคำแท่งรับซื้อช่วงเช้าตอนนี้นะครับบาทละ 23,350 ขายออก 23,450 บาท ส่วนรูปพรรณขายออกบาทละ 23,850 บาทครับ พักกันก่อนสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมาเกาะติดสถานการณ์ในต่างประเทศกันต่อครับ